เลือกตั้ง สองห้าหกหก โครงการเลือกฉันอย่าหลงไปเลือกใคร กับ พรรคนี้ขอทางหน่อย
การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ หมายถึง การที่ประชาชนใช้สิทธิของตนเองลงคะแนนเสียง เลือกตัวแทนเพื่อทำหน้าที่ในการปกครองแต่ละระดับของประเทศ เช่น การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยนั้น ต้องเป็นการเลือกตั้งโดยเสรี กล่าวคือ ต้องเปิดกว้าง ให้อิสระในการตัดสินใจ ทั้งในแง่ของผู้สมัครและผู้ออกเสียง ทั้งนี้ต้องเป็นไปโดยบริสุทธิ์และยุติธรรม ไม่มีการชี้นำหรือบังคับให้เลือก การเลือกตั้งในปีนี้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มเปิดหีบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าหน่วยเลือกตั้งไหนมีผู้มาใช้สิทธิ์มาก ผู้ที่มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งต่อไปได้ แม้จะเลยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้วก็ตาม ขอให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
หลักการและเหตุผล จากสถานการณ์การล้มเลือกตั้งในปี สองห้าห้าเจ็ด โดยการขัดขวางการใช้สิทธิโดยภาคประชาชน จึงทำให้จัดการเลือกตั้งได้ หกสิบแปด จังหวัด มีผู้มาใช้สิทธิ ยี่สิบล้านห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งของ หกสิบแปด จังหวัด และมี เก้า จังหวัดที่จัดการเลือกตั้งไม่ได้ จึงนำไปสู่การยึดอำนาจ จึงไม่มีการจัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น แปด ปี และในปี สองห้าหกหก นี้ จะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นในรอบ แปด ปี ซึ่งจะมีการเลือกตั้ง สสเขต และ สสบัญชีรายชื่อ ประชาชนต้องเลือกตั้งเพื่อให้ สสเข้าไปทำหน้าที่ในสภาแทนราษฎร คือการโหวตหรือการออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี และ สว มาจากการที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามที่คสช.แนะนำ ก็จะมีสิทธิในการโหวตหรือออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีเช่นกัน ซึ่งการเลือกตั้งมีความสำคัญต่ออนาคตของประเทศ จึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ต้องเลือกตั้งผู้แทนในการบริหารประเทศ เพื่อนำไปสู่การมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและครบถ้วนเพียงพอ เช่น รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง หรือ ข้อมูลเชิงลึกของแต่ละพรรคผู้แทน ส่งผลให้ผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่ยังไม่มีความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้ ทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงความสามารถของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนได้ความรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของอนาคตของประเทศในทางที่ดีขึ้น วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้คนในสังคมออนไลน์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างถูกต้อง สอง เพื่อรณรงค์ให้คนในสังคมออนไลน์ตระหนักถึงความสำคัญของการไปใช้สิทธิ และหน้าที่ของพลเมืองในการเลือกตั้ง กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์อินสตาแกรม สอง ผู้ที่ขาดความรู้ความเข้าใจในกฎกติกาของการเลือกตั้ง สาม ผู้ที่สนใจในเรื่องการเลือกตั้ง สี่ ผู้ที่สนใจและต้องการทราบข้อมูลนโยบายของแต่ละพรรคเพื่อตัดสินใจในการเลือกตั้ง
พื้นที่ดำเนินโครงการนะครับ ก็จะสื่อสังคมออนไลน์ Instagram Google Form นะครับจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการของเราจากบัญชีการสร้าง Instagram ของเรามีจำนวนผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน และผู้ประเมินโครงการปฏิบัติการพลเมืองดีผ่าน Google Form จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ ระยะเวลาการดำเนินโครงการก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า วันครับ รายละเอียดกิจกรรมของผู้คณะจัดทำนะครับ จะมีการสร้าง Instagram ขึ้นมาสำหรับใช้ในการเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร หรือความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มเผยแพร่เนื้อหาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยจะประกอบด้วยเนื้อหาต่างๆ จะแบ่งเป็น สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการสร้างโพสต์ เผยแพร่ให้ความรู้ กฎกติกาต่างๆ ในการเลือกตั้งที่ถูกต้อง แล้วก็จะมีข้อมูลนโยบายของพรรคต่างๆ ที่เด่นๆ แล้วก็จะมีการแนะนำที่มาของชื่อโครงการนะครับ เป็น เป็นรูปแบบในการโพสต์ลงไปใน Instagram นะครับ รูปแบบที่สองนะครับ ก็คือการสร้างสตอรี่เผยแพร่ให้ข้อมูลความรู้ ตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และข้อมูลนโยบายที่เด่นของพรรคต่างๆ และนำเสนอคลิปวิดีโอให้ความรู้นะครับ ซึ่งการสร้างสตอรี่ที่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ให้ผู้คนที่เข้ามาชมใน Instagram ของเราเนี่ยสามารถเลือกคำตอบได้จากคณะผู้จัดทำที่โพสต์ลงไปใน Instagram เพื่อเป็นการสร้างความน่าสนใจและทำให้รับรู้ได้หรือไม่นะครับ แล้วก็เราจะนำวิดีโอที่ให้ความรู้มาแชร์ให้ผู้ที่สนใจลงไปใน Instagram นะครับ แล้วก็จะมีการสรุปนโยบายหลักๆของแต่ละพรรคมานำเสนอให้เข้าใจง่ายต่อการวิเคราะห์เกี่ยวกับ การเลือกตั้งนะครับ ข้อมูลทั่วไปของผู้ประเมินนะครับ จากผู้ประเมินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพศหญิงที่เข้ามาทำแบบฟอร์มนี้นะครับ รองลงมาก็คือเพศชาย ส่วนในช่วงอายุมากสุดก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ และอาชีพที่เข้ามาทำกันเยอะที่สุดก็เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่เข้ามากรอกแบบฟอร์ม แบบประเมินความรู้เราจะจัดตั้งเป็น สาม ข้อนะครับ ข้อแรกคือการเลือกตั้งเป็นสิทธิหน้าที่หรือเสรีภาพ โดยส่วนใหญ่แล้วคำตอบที่ถูกคือหน้าที่นะครับ ตอบกันถูกมากเลย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนข้อที่สอง วันเลือกตั้งจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนตอบถูกทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนครับ เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ส่วนข้อที่สาม การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกกี่ใบและอะไรบ้าง คำตอบที่ถูกก็คือเป็น สอง ใบนะครับ แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ โดยส่วนใหญ่แล้วตอบกัน ถูก หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แบบประเมินความพึงพอใจในกิจกรรมของเรานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีคะแนนมากที่สุดนะครับ ก็คือมีความพึงพอใจที่ได้รับประโยชน์จากเนื้อหาของเพจเรา สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับปรุงในการประยุกต์ใช้ในการเลือกตั้ง เนื้อหาง่ายต่อทำต่อการทำความเข้าใจ และก็จัดทำสื่อได้อย่างสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่แล้วคะแนนอยู่ที่มากที่สุดนะครับ พึงพอใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับ ก็จะมีการ สร้างสรรค์มากนะครับ เพจนำเสนอได้ดีมากครับ จัดทำได้ดีมาก อยากให้ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำเสนอแนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงและ นำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ
ผลประโยชน์ของการทำโครงการ ในด้านประโยชน์ต่อนิสิต ทำให้นิสิตตระหนักถึงความสำคัญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง รู้จักหน้าที่ของตนเอง เพื่อให้มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในการเลือกตั้ง และได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งมากขึ้น ทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้านประโยชน์ต่อสังคม ผู้จัดได้ใช้แอปพลิเคชัน อินสตาแกรม ในบัญชีชื่อ useurrights เป็นช่องทางสาธารณะช่องทางหนึ่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายในสังคมยุคปัจจุบัน เนื่องจากอินสตาแกรมเป็นช่องทางออนไลน์ที่ประชาชนส่วนมากใช้ในการติดต่อสื่อสาร หรือติดตามข่าวสาร ซึ่งอินสตาแกรมของผู้จัดทำเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ว่าการเลือกตั้งมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเราในอนาคต และมีการนำเสนอนโยบายของพรรคเด่นๆ มานำเสนอให้แก่ผู้ติดตาม ซึ่งเป็นประโยชน์แก่การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการทำโครงการครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่า การที่จะเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมได้ ควรเริ่มจากตัวเราเอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ต้องรู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตัว เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งในการทำโครงการของคณะผู้จัดทำในครั้งนี้ สมาชิกทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คืออยากนำเสนอให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง จึงได้จัดทำสื่อออนไลน์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ และนำเสนอข้อมูลข่าวสารนี้ขึ้นมา เพื่อหวังว่าผู้ที่ติดตามอินสตาแกรมของคณะผู้จัดทำจะได้ความรู้ ความเข้าใจในการใช้สิทธิเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นค่ะ
วิเคราะห์ความสอดคล้องเกี่ยวกับแนวคิดความเป็นพลเมืองที่ดี ข้อที่หนึ่ง เห็นความสำคัญของประโยชน์ส่วนรวม ให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้คนในสังคมออนไลน์เห็นถึงประโยชน์ส่วนรวม เลือกพรรคที่เหมาะสมมาบริหารประเทศ และไม่เลือกพรรคที่ซื้อสิทธิ์ ติดสินบน หรือเลือกพวกพ้องของตนเอง ข้อที่สอง ใช้สิทธิ์แต่ไม่ละทิ้งหน้าที่ หน้าที่ในการเลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญ จึงอยากให้ทุกคนตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง ข้อที่สาม เคารพกฎหมายและกฎกติกา นำเสนอกฎการเลือกตั้งที่ถูกต้องให้ทราบ เพื่อให้คนในสังคมออนไลน์ทำตามกฎหมายและกฎกติกาได้อย่างถูกต้อง ข้อที่สี่ ใช้เสรีภาพด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ทำให้คนในสังคมออนไลน์ใช้เสรีภาพ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้งได้ แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ข้อที่ห้า เคารพความแตกต่าง นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องของทุกพรรค ไม่นำเสนอเพียงพรรคใดพรรคหนึ่ง และเคารพความแตกต่างของคนในสังคมออนไลน์
ทางผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้รับชมจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างถูกต้อง และออกมาใช้สิทธิของตนเองตามหน้าที่ของประชาชนชาวไทย สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ประจำวิชาที่ให้คำปรึกษาชี้แนะ จนโครงการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ